วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2500 2000 ไม่ใช่ 2000 2566 แจกทุกวันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้ในคลิปนี้ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน วันนี้การแจก เป็นการแจกแบบแอดไลน์นะ ใครที่ยังรับไม่เป็นหรือใครที่ยังแอดไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบ เพราะว่าในคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้ว ถ้าคุณไม่ดูคลิปคุณก็จะไม่เข้าใจ ส่วนซอง วันนี้ เอากี่ซองดี วันนี้เอาสัก2ซองเนาะ ก็เดี๋ยวสร้างซองให้2ซองละกัน การแจกจะเป็น2ช่วงเวลานะคะ เวลาแรกก็คือ 22 นาฬิกา 6 นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในซองแรกคือคำว่า พัดลมไฟฟ้า อันนี้คือโค้ดอั่งเปาในซองแรก แล้วก็เวลาในซองแรก ส่วนอีกซองหนึ่งก็เว้นช่วงไปนิดนึง ให้คนที่มาช้าเขาได้ดูคลิปแล้วเขาอาจจะได้ในซองที่2ก็ได้ ซึ่งซองที่2นะคะ เดี๋ยวจะให้รับได้ในเวลา 22 นาฬิกา 8 นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาคือคำว่า ตู้เย็น ซองแรกบอกไปแล้ว โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว ซองที่2เวลาก็บอกไปแล้ว โค้ดอั่งเปาก็บอกไปแล้ว วิธีการรับก็ต้นคลิปมีบอกไปแล้ว ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้รู้ว่าเขารับกันยังไง ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก Wallet ฟรีประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ